สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่ผม ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมานะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นตอนคืนนั้นเองนะผมก็นั่งรถ Fortuner นะข้ามจังหวัดจากสุราษฎร์มาภูเก็ต นะครับแล้วก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่เป็น คลิปที่ผมไปภูเก็ตด้วย2ภารกิจนะฮะภารกิจแรกนะคือภารกิจ ไปเซ็นสัญญากับลูกค้าเป็นที่ปรึกษาการเงินให้กับลูกค้าผมทำธุรกิจนะส่งออก อาหารทะเลใช้คำนี้แล้วกันส่งออกอาหารทะเลไปต่างประเทศนะครับแล้วก็มีปัญหากับธนาคารหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้ว1ครั้งแต่ว่า เงื่อนไขที่ปรับไปค่อนข้างที่จะโหดซึ่งธนาคารมันกักเงื่อนไขที่ดีที่สุดไว้ซึ่งผมรู้ว่าเงื่อนไขที่ดีที่สุดที่ควรจะให้ลูกค้าคือเงื่อนไขไหนแต่มันไม่ให้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมี เขาเรียกว่าผมจะต้องเป็นคนไปจัดการเรื่องนี้ให้กับลูกค้าเพราะเขาให้ผมเป็นที่ปรึกษาแล้วนะก็ลูกค้ารายนี้เสียเงินให้ผมเป็นรายเดือนมานะครับนี่คือเคสแรกที่ไปภูเก็ต นะ ภารกิจที่2ก็คือผมต้องไปเจรจาหนี้นะครับให้กับลูกค้าที่ภูเก็ตผมนะนี่เป็นลูกค้าเก่าแล้วดูแลกันมาปีหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็ไปเจรจาหนี้ให้กับเขาเพราะว่า เคสเนี้ยฟ้องศาลกันตั้งแต่ประมาณ ต้นปี เนี้ยนะครับ แล้วก็เลื่อนนัดกันมาตลอดจนถึงเนี้ยนะเดี๋ยวเลื่อนอีกนัดนึงนะเข้าไปคุยเขาละเดี๋ยวเลื่อนอีกนัดนึงแล้วก็ ภารกิจในครั้งนี้ก็คือได้เข้าไปเจรจากับเขานะทุกทีผมจะใช้จดหมายส่งไปแล้วคุยโทรศัพท์นะวันนี้ได้ไปเจอตัวเป็นๆกับเจ้าหน้าที่เจ้าหนี้ของลูกค้าผมนะก็เข้าไปคุยก็ได้มีการปะทะคารมกันยิงกันปุปะปะปายกันเล็กน้อยบาดเจ็บกันเล็กน้อย <laughs> นะครับก็คลิปนี้จะเป็นเนื้อหาสาระประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะอยากที่จะนะครับ ชมคลิปนี้ในเนื้อหาสาระแบบเจาะลึกว่าผมเข้าไปเจรจานี่ประเด็นแบบไหนประเด็นยังไงเสียเปรียบได้เปรียบเจ้าหนี้ยังไงนะต้องกด สมัครนะฮะสมาชิกพิเศษนะฮะสำหรับสมาชิกพิเศษจะได้ฟังคลิปนี้แบบเจาะลึกนะครับแต่สมาชิกทั่วไปก็จะได้ฟังแค่นี้แหละผมจะไล่ฟังแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น คลิปที่ผมไปถ่าย ที่ภูเก็ตมาให้ฝากมาฝากกันให้เพื่อนๆดูนะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะ ฟังแบบเจาะลึกคุยยังไงประเด็นไหน จะเสนอแบงค์ยังไงแบงค์ตอบแบบนี้เราจะตอบยังไงนะต้องเป็นสมาชิกพิเศษเท่านั้นนะถึงจะได้รับฟังนะครับก็อยากเป็นสมาชิกพิเศษนะฮะกดสมัครนะมันอยู่ข้างๆปุ่ม subscribe นะฮะ ข้างๆกระดิ่งอ่ะข้างๆกระดิ่งอ่ะนะครับลองกดเข้าไปสมัครนะครับเดือนละ300 บาทนะครับลองสมัครกันดูนะมีคลิปที่เป็นวิเคราะห์เจาะลึกแล้วก็ประสบการณ์จริงๆในการเจรจาหนี้ของแต่ละเจ้าหนี้มาเล่าให้ฟังนะครับใครสนใจก็กดสมัครดูนะครับก็ถ้าใครยังไม่สมัครก็ ดูกันเพลินๆนะครับโอเคนะทริปภูเก็ตผม ไปรับชมได้เลยครับ ครับก็เช้าที่ภูเก็ตนะฮะเมื่อคืน นั่งรถจากสุราษฎร์มาภูเก็ตนะครับเรารับประทานอาหารกันเรียบร้อย นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ ตั้งกิจการของลูกค้า นะครับอีกหนึ่งรายของผมนะฮะก็
ชั่วโมง5 นาที
เดี๋ยวเราจะขึ้นเหนือของเกาะภูเก็ตกันนะครับเราไปดูที่ตั้งกิจการก่อนแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะไปดูตัวหลักประกันของลูกค้านะฮะ ถ้าถ่ายได้จะถ่ายมาฝากนะครับ นี่คือบรรยากาศภูเก็ต
ขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหลวงปู่ทวด
เริ่มคึกแล้วนะฮะตอนนี้ภูเก็ต โอเคขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ ครับก็ดูสถานที่ โรงงานของลูกค้าแห่งแรกเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ที่ไม้ขาวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่
จอร์จพิซซ่า
อะไรนะ ไปที่ท้ายเมืองใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเราจะไปที่ท้ายเมืองนะฮะจะข้ามสะพานสารสินนะเป็นพังงานะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกสถานที่หนึ่งนะฮะ
จอร์จพิซซ่า เรือยอชต์อะตรงนั้นน่ะ
เข้ามาที่พังงาแล้วนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าท้ายเหมืองนะครับ นะก็ เลยท้ายเหมืองไปนิดนึงก็ถึงเขาหลักแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะ จากสารสิทธิ์มาน่าจะประมาณ20โลนะฮะ นี่คือ พังงานะฮะก็ความเจริญก็จะ ลดระดับ กว่าภูเก็ตนะ นี่คือบ้านเมืองของ จังหวัดพังงานะฮะ
แถวนี้ผมเคยเข้ามานะที่ทะเลสวย
ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่หาดท้ายเหมืองนะครับ ตรงไปนี่ก็จะออกไปที่ทะเลได้เลย นะก็เคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
พันยาเก่า
คือสถานที่ตั้งของลูกค้าผมเนี่ยเป็นโรงงานนะฮะ แล้วก็ แต่ว่าทำเลนี่ เหมาะกับการทำโรงแรมมากกว่าโรงงานนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะถ้าเราถ่ายได้นะครับ
อีก500 เมตรเลี้ยวซ้าย
เนี่ยนะฮะข้างหน้าคือทะเลแล้วนะ หาดท้ายเมือง
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทาง
นี่นะฮะหาดท้ายเมือง
สุดครับ
ครับอันนี้ผมยืนอยู่บนที่ตั้งกิจการลูกค้าผมนะตอนนี้อยู่นะที่ผมเดินอยู่เนี้ยที่ตั้งกิจการลูกค้าผมนะ แล้วก็ เดินออกมานี่นะฮะคือ หาดท้ายเหมืองนะครับ นี่นะฮะ ทำเลดีมากนะหาดสงบ เงียบสงบมาก เคยโกเคยเห็นในนี่ด้วยใช่ไหมนาคเหรอนาคทะเล
นี่
นาคทะเลใช่ไหม
ขึ้นตรงนี้เต่าด้วย
มีทั้งนาคทะเลทั้งเต่าเลยนะฮะ
นี่ตอนนี้เขายังไม่มาตกปลาเดี๋ยวมาตกปลากันเต็มหมด
เหรอ ตกปลานะหน้าหาดนี้เลยเหรอ
ตกปลา ตกปลานี่แหละ
อ๋อก็ตอนสึนามิมานะฮะ อันนี้โดนเหมือนกันนะครับโดนรั้ว เลอะพังหมดเลยนะตอนสึนามิตอนนู้นนะปีอะไรผมจำไม่ได้แล้วล่ะ นะเพราะว่า นี่คือท้ายเหมืองนี่ก็คือนี่คือภูเก็ตนะนี่คือภูเก็ตเนี่ยตรงนู้นคือภูเก็ตนะครับแล้วก็ ขึ้นไปนี่คือทะเลอันดามันขึ้นไปก็คือ เขาหลัก นะครับเพราะทะเลมันออกแนวแบบนี้มันโดนเต็มๆอยู่แล้วนะช่วงสึนามิเข้านะ นี่ก็โดนหมดเลยนะโดนสึนามิหมดนะครับ ก็ทำรั้วใหม่กันนะอันนี้คือที่ตั้งกิจการลูกค้าผมนะ ที่ตั้งกิจการซึ่งเป็น โรงงานนะครับ แต่ว่าบอกแค่นี้แล้วกันโรงงานอะไรไม่บอกนะแต่ว่า มันน่าจะเป็น รีสอร์ทหรือโรงแรมซะมากกว่านะฮะที่ตั้งดีขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าเป็นโรงงานผลิตไม่ใช่เป็นโรงงานผลิตแบบ อุตสาหกรรมหนักนะไม่ใช่นะ ไม่งั้นเรา ขออนุญาตไม่ได้แน่นอนนะนี่คือ ความสวยงามของทะเลอันดามันประเทศไทยนะ ช่วงนี้ก็ มรสุมเข้านิดนึง แม่จริงๆนี่ผมมีโดรนมาด้วยนะแต่ผมลืมหยิบโดรนมาจากโรงแรมนะครับกะจะมาบินซะหน่อย นี่คือ หาดท้ายเหมืองกว้างไปที่ สำหรับของมือ ครับออกมาจาก <coughs> โรงงานลูกค้าแล้วนะฮะซ้ายมือก็คือหาดท้ายเหมือง นะครับเดี๋ยวก็ไปหาอะไรรองท้องกันก่อนนะครับมื้อเที่ยงนี่ล่อไป จะบ่ายสอง <laughs> ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยนะครับ ขับรถออกมาจากที่ลูกค้าไม่ไกลนะฮะก็ อยู่ที่อันนี้แล้วนะเป็นกิมมิคของเขานะชายทะเลท้ายเหมืองนะครับ ทีมงานผมก็ เห็นป้ายอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> มันเห็นป้ายมันต้องไปถ่ายรูปทุกทีนะครับนี่ก็คือ ชายหาดท้ายเหมืองนะบรรยากาศเหมือนคล้ายๆกับ สวนสนระยองอะไรอย่างนี้เลยนะ ตรงนี้ก็ตอนโดนสึนามิก็โดนหมดนะครับ ก็สำหรับ ที่ดินแปลงสักครู่นี้นะฮะที่เห็นเมื่อกี้นะฮะหน้ากว้างอยู่ประมาณ70เมตรนะครับ ติดชายหาดท้ายเหมืองนะครับแล้วก็ ลูกค้าก็ทำธุรกิจอยู่นะแต่ว่า จ <coughs> ริงๆแกมีโรงงาน2อันแต่ว่านี้โรงงานนี้ไม่ได้ใช้แล้ว นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยจะเหมาะแล้วล่ะมันควรจะ ปรับเปลี่ยนจากโรงงานไปเป็น รีสอร์ทหรือโรงแรมนะครับก็ ลูกค้าก็ขายนะถ้าใครสนใจติดต่อผมมาได้นะฮะ ที่เบอร์เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็ LINE ID ผมนะฮะ @antonio นะฮะก็ ไลน์เข้ามาสอบถามราคาได้นะ อันนี้คือทะเลอันดามัน ยาวไปถึงนู่นเลยนะ นี่คือเขาหลัก เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับ ครับก็เสร็จภารกิจแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ แล้วก็มุ่งหน้ากลับภูเก็ตแล้วนะครับตอนนี้ก็3 โมงกว่า4 โมงแล้ว ถึงภูเก็ตก็เย็นพอดีเลย โอเคครับวันนี้หมดภารกิจ วันแรกของภูเก็ตแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ครับภารกิจภูเก็ตนะครับอีกหนึ่งภารกิจก็คือ เจรจาหนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปเจรจาหนี้ให้กับลูกค้านะครับ วันนี้เจ้าหนี้ของเราคู่ต่อกรของเราก็คือ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะฮะ หรือที่เรียกกันว่า bam นะฮะ BAM นะ bam ไม่ใช่น้องแบมนะ คือชื่อ bam มันก็ดูดีนะดูแบบว่าใจดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ ไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่นะ สมัยก่อนนะฮะบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์เนี่ยค่อนข้างที่จะใจดีนะแต่ช่วงหลังเนี่ยพอ บริษัท บริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์หรือ bam เนี่ย นะครับพอเข้าตลาดหลักทรัพย์นะเป็นบริษัทมหาชนเรียบร้อยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเงื่อนไขโหดขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ bam เป็น กองทุนฟื้นฟูเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะกองทุนฟื้นฟูแบงก์ชาติกระทรวงการคลังเนี่ยนะฮะถือหุ้นใหญ่ก็ จะคุยกันค่อนข้างที่จะง่ายกว่านะแต่ว่าตอนนี้คุยค่อนข้างยากขึ้น นะแต่ว่าก็ยังถือว่ายังเป็นลูกหนี้ที่จัดได้ว่าอยู่ในกลุ่มไม่ใช่ลูกหนี้สิยังจัดได้ว่ายังเป็นกลุ่มเจ้าหนี้ใจดีอยู่นะแต่ว่าไม่ใจดีเหมือนแต่ก่อนเท่าไหร่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมีภารกิจเข้าไปเจรจาหนี้ ให้กับลูกค้านะฮะที่ภูเก็ตผมนะฮะ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะ ก็เดี๋ยวเรา พบลูกค้าก่อนสัก5 นาทีแล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยนะฮะการเจรจาหนี้นะ <coughs> การ มาเจอตัวเจ้าหนี้นะเจอเจ้าหน้าที่เป็นคนดูแลเรื่องเนี่ยอย่าไปคุยเยอะนะผมแนะนำว่าอย่าไปคุยเยอะ คุยกันแค่ ประเด็นสำคัญพอนะ ผมจะกำชับลูกค้าผมเสมอนะว่าอย่าไปคุยเยอะนะแล้วก็คุยเยอะเดี๋ยวหลุดอะไรที่ไม่ควรจะพูดออกไปนะฮะ ก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะถ้าผมถ่ายคลิปได้ก็จะถ่ายแต่คงถ่ายไม่ได้หรอกนะครับ โอเคขออนุญาตขับรถกันนะครับ ก็ระหว่างทางนะฮะเทควิวไปก่อนนะอันนี้คือวิวข้างหน้าคืออ่าวฉลองนะฮะ ก็ ชมบรรยากาศสวยๆก่อนนะ <laughs> สำหรับผมก็เฉยๆนะเจรจานี่เป็นอาชีพอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเคสเนี้ยนะก็ <coughs> เป็นธุรกิจที่มีภาระหนี้อยู่กับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์ก็อยู่ประมาณ หลักร้อยล้านนะครับสำหรับเคสนี้นะฮะแล้วก็ดูแลกันมาสักประมาณครึ่งปีได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ ขั้นตอนต่างๆมันก็งวดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเราก็ต้องประกบติดนิดนึงนะข้างหน้าก็จะเป็นวิวอ่าวฉลองนะฮะ เดี๋ยวเราไปจนเกือบสุดถนนเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะก็ถึง กรุงเทพพาณิชย์หรือ bam ละ โอเคถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลงไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับ ภารกิจ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เจรจาหนี้กับ bam นะฮะบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะครับ ก็เงื่อนไขถ้าเป็นอย่างที่พูดจริงก็ happy นะฮะ happy ทั้งลูกหนี้เจ้าหนี้นะครับ สำหรับภารกิจภูเก็ตผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับวันนี้เดี๋ยวก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับวันนี้เราก็ กลับไฟมืดค่ำเลยนะฮะ สำหรับทริป
โปรดทราบ
ครั้งนี้ก็
ผู้ปฏิบัติตามกฎหมายและข้อกำหนดตามมาตรฐานสากล
เหนื่อยมากนะครับเพราะว่าผมก็
ห้ามมิให้ผู้โดยสารนำแบตเตอรี่ลิเธียมสำรอง
นั่งเครื่องบินนะฮะไปลงสุราษฎร์นะจากสุราษฎร์ก็
หรือพาวเวอร์แบงก์
เหมารถนะ
ใส่กระเป๋าสัมภาระบรรทุกใต้ท้องเครื่อง
มาภูเก็ต นะครับแล้วก็อยู่ภูเก็ต2คืนนะฮะก็
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะนำแบตเตอรี่ลิเธียมสำรองหรือพาวเวอร์แบงก์ติดตัวขึ้นเครื่องบิน
วันนี้ได้กลับบ้านแล้วนะเพราะว่าเหนื่อยมากนะครับวันนี้ก็ เท่ากับ ภารกิจผมเนี่ยนะฮะก็คือวันแรกไปเจอลูกค้าที่สุราษฎร์นะก็
กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่สายการบินให้ทำการตรวจบัตรโดยสาร
คุยแนวทางว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้านะครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ไปสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจให้กับลูกค้าแล้วก็ญาติพี่น้องลูกค้านะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มาที่ ภูเก็ตนะก็ เป็นเคส urgent อีกเคสหนึ่งนะอันนั้นก็ ลูกค้าอยู่ที่ มีธุรกิจอยู่ที่ ทั้งภูเก็ตแล้วก็พังงานะครับเป็น2กิจการนะครับอันนั้นก็ เข้าไปพูดคุยให้ความเชื่อมั่นกับ วงศาคณาญาติของลูกค้าเหมือนกับเคสที่สุราษฎร์คล้ายๆกัน
โปรดทราบ
นะ
เพื่อปฏิบัติตามกฎหมายและสุขภาพของส่วนรวม
แล้วก็สุดท้ายก็คือวันนี้นะครับ ก่อนกลับเนี่ยก็เข้าไปเจรจาหนี้
โปรดงดสูบบุหรี่ภายในอาคาร
นะครับให้กับลูกค้าอีก 1 รายนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ เรียบร้อยนะแล้วก็ หลังจากการเจรจาหนี้ก็น่าจะ happy ending นะครับนะภารกิจผม3วัน2คืนสุราษฎร์ภูเก็ตก็ จบเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวก็ เตรียมตัว กลับกรุงเทพแล้วนะครับ วันนี้สนามบินภูเก็ต แอร์เย็นมากเลย ทุกทีบินไปหลายๆที่นะไม่เปิดแอร์เย็นขนาดนี้นะหรือว่าบางที่ปิด แอร์ด้วยซ้ำเพราะว่าคนไม่เยอะแต่ว่า ตอนนี้คนเยอะเหมือนเดิมแล้วนะฮะภูเก็ต สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ท่านผู้โดยสารคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้เป็นเวลา 22:25 น.ค่ะ